คนไม่รู้จักชื่อคุณเลยทั้งที่คุณเป็นนักกฎหมายที่เก่ง หยุดถามตัวเองดูดีๆก่อนครับ เป็นนักกฎหมายแค่รู้กฎหมายไม่พอครับ หลายๆ คนยังไม่เข้าใจครับว่า ถ้าเราไม่สร้างตัวตนในโลกนี้ คนจะรู้จักเราได้ยังไง การสร้าง personal branding ทำให้คนเราจำได้ และเลือกใช้บริการเรามากขึ้น ต่อมาครับคือการอย่าคิดว่าการสร้างแบรนด์ของตัวเองในโลกออนไลน์เป็นเรื่องของคนอื่น ผมเริ่มจากการโพสต์คอนเทนต์แชร์ประสบการณ์ชีวิตให้คนได้เห็น ตอนนี้คนจำชื่อผมได้เพราะผมสร้างตัวตนที่ชัดเจน ซึ่งตั้งแต่ผมเริ่มทำ GentleLaw ผมไม่ใช่แค่นักกฎหมายที่ให้คำปรึกษาอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีคนตามหา คนเริ่มเชื่อมั่นในตัวผมจากคอนเทนต์ที่ผมสร้างเรื่องราว ความรู้และประสบการณ์ที่เป็นตัวของผมเอง ผมจะให้ 3 วิธีสร้าง personal branding ให้กับนักกฎหมาย 1. เป็นตัวของตัวเอง สร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจน 2. แบ่งปันความรู้ที่มีประโยชน์ ไม่ใช่แค่โฆษณาอย่างเดียว 3. การคุยกับคนที่หลากหลาย และสร้าง connection ถ้าคุณเป็นนักกฎหมาย อย่ารอให้โอกาสมาหา คุณต้องสร้าง personal brand ให้คนมาหาทำให้คนรู้จักมีตัวตนที่ชัดเจนในโลกใบนี้ คุณเริ่มสร้าง personal brand ของตัวเองยังแชร์ความคิดเห็นมาคุยกันครับ